สวัสดีเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่สวนของผมใช้ยาเร่งนะครับ จนเร่งจนยางไม่ออกนะฮะ ใส่ปุ๋ยก็แล้วกรีดก็ไม่ออก ใส่ปุ๋ยคอกก็แล้วนะครับ ในโคนต้นไม่ออกครับ วันนี้ออกแล้วครับ ใช้สองตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็เคยผสมน้ำป้ายหน้ายางไปก่อนนะ ก็ออกเริ่มออก แต่พอมาใช้คู่กับพาราไว้ ออกเยอะออกดีแล้วก็ไหลนานกว่าเดิมครับ แต่ตัวนี้เปลี่ยนไปพ่นทางใบครับ ทุ่งเศรษฐี ถุงเดียว สี่สิบบาท น่าจะใช้ได้เดือนสองเดือนเลยละครับ พาราไว้ก็เอามาลองครับ เอามาลอง ซื้อแบบทดลองมา มาลอง ตอนนี้กรีดสามชั่วโมงแล้วครับ สามชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไหลเหมือนเดิมนะครับ นี่คืออัตราการไหล ไหลเรื่อยๆ ไหลสู้แดด แดดร้อนด้วยนะครับ กรีดตอนกลางคืนไม่ได้ ต้องกรีดตอนกลางวัน ฝนตกครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นนะครับ ต้นนี้ก็ยังแดดๆอยู่ครับ ไหลแล้วครับ ไหลเรื่อยๆ สามชั่วโมงนะครับ ต้นนี้ล่ะนะครับ ใช้คู่กันครับ สองอันนี้ ไม่ได้มาโฆษณา แต่ว่าแค่เล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ อันนี้ไหลอยู่ครับ ไหลอยู่นะครับ จากที่ว่าใช้ยาเร่งนะครับ อันนี้เศษยางเกลี่ยออกนะครับ ฝนราด นี่ครับ ไหลเรื่อยๆเลยครับ ไหลสู้แดด แดดเผาหน้าเลย แต่ก็ยังไหลอยู่นะครับ รอบนี้ไม่ใช้สารเร่งแล้วฮะ ไหลเรื่อยๆเลย ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเนี่ย ตอนกลางคืนไหล ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้าครับ นี่ก็ยังไหลอยู่ สามชั่วโมงครับ ดูน้ำยาง ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับ นี่เช่นกัน ตัวนี้ก็ไหลครับ ไหลเรื่อยๆ สามชั่วโมงแรก แต่ตอนกลางวันน่าจะได้อยู่ประมาณหกชั่วโมงนะครับ ที่เขาจะไหล หกถึงเจ็ดนี่แหละประมาณนี้นะครับ ไหลเรื่อยๆนะฮะ ผมใช้สองตัวนี้นะครับ พาราไว้ ตัวนี้ผม สั่งจาก Lazada นะครับ น่าจะเป็นของอ่าภูมิพาราไว้นะครับยูทูบเบอร์ ของดีครับ อันนี้ผม เคยใช้ป้ายหน้ายางด้วย แล้วก็เดี๋ยวนี้ฉีดพ่นทางใบ ซึมเข้าต้นเต็มๆ อย่างรวดเร็วเลย ทุกต้นนะครับ ยังไหล นี่ก็ยังไหลอยู่นะครับ ไหลสู้แดด นี่ก็ไหลครับ ดู ไหลเรื่อยๆ นะครับ สู้แดดดีมาก แดดร้อนๆนะครับ ยังไหลอยู่เรื่อยๆเลย นะครับ เนี่ย จากที่เคยใช้ยาเร่ง เร่งจนไม่ออกนะครับ วันนี้ออกแล้ว นะครับ สองตัวนี้ เอาไปปรับใช้ที่สวนของคุณได้ สวนผมใช้หนักๆแล้ว ไม่ออก นะครับ แต่ตอนนี้ออก อันนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับ หยดอยู่ เรื่อยๆครับ เสมอครับ ออกเสมอทุกต้น ออกเสมอ นะครับ ออกเสมอมาก เนี่ยครับ ออกเสมอมาก ไหลเรื่อยๆเลยครับ แต่ละต้นออกเสมอมาก ตอนกลางวันนะครับ นี่คือตอนกลางวัน ตอนกลางคืน กว่านี้ครับ ได้เท่าตัวนะครับ ตอนกลางคืนได้เท่าตัว นะครับ อันนี้ก็ไหลเรื่อยๆ อบอ้าวนะครับ อากาศอบอ้าว นะครับ สวนสี่ไร่นะครับ เดินลงไปดูเรื่อยๆ เนี่ยครับ ออกเสมอครับ หยดเรื่อยๆ จากที่เคยใช้สารเร่งครับ เร่งจนไม่ออกนะครับ กรีดสามมีดสี่มีดนะครับ กว่าจะได้น้ำยางเท่าที่เห็นเนี่ย ตอนที่ว่าใช้สารเร่ง จนมันเร่งไม่ออกละ แล้วมาบำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ที่โคนเลย นะครับ เนี่ย นี่ก็ยังไม่ทันได้กินปุ๋ยนะครับ อันนี้ที่เห็นว่ามันมีปุ๋ยให้กินนี่ก็คือให้ทางลำต้นกับทางใบนะครับ เนี่ยครับ ไหลเรื่อยๆครับ สามชั่วโมง สามชั่วโมงผ่านไปละ เนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นโทรมๆนะครับ นี่ก็ไหลครับ ต้นนี้โคตรโทรมเลย กรีดแทบไม่ได้น้ำยางนะครับ ดูเปลือกแตก เลวร้ายมากต้นนี้ ใบก็ไม่ค่อยจะเยอะนะครับ ใบน้อย แต่ดูครับ นี้ผมกรีด พยายามกรีดลึกที่สุดก็ยังแทบจะไม่เห็นแก่นนะครับ เปลือกหนามาก เปลือกแตกด้วย แต่ดู ไหลเรื่อยๆนะครับ แล้วออกเสมอ นะครับ แต่ละต้นออกเสมอกันนะฮะ ผมใช้สองอันนี้นะครับ คู่กัน ทางลำต้นและทางใบนะครับ ส่วนทางดินก็ไม่ทิ้งนะครับ ทางดินคือใส่ปุ๋ยคอก ใส่ที่โคนต้นเลย ปุ๋ยคอก รอบต้นหวานโดโลไมต์นะครับ นี่ก็ออก ไหลเรื่อยๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ